ไม่เบรกนะ ไม่เบรกนะ ไม่เบรกนะลง ไม่เบรกนะ ไม่เบรกนะ ไม่เบรกนะลง
สวัสดีครับ ผมนุกเจ้าของเพจอูซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu ครับ และตอนนี้เราอยู่กันในช่อง NP Sabisu นะครับสำหรับในช่อง YouTube นี้นะครับ จากคลิปที่เราได้ดูกันไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อยากจะมาเล่าขยายความนิดนึงสำหรับการที่มีอุบัติเหตุเกิดในลักษณะแบบนี้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับ ประกันที่เราจะคุ้มครองเกี่ยวกับรถนะครับ จากคลิปที่เห็นที่ว่ารถ กระบะนะครับขับรถโดยที่มาทางตรง แล้วก็ มีรถที่ตัดออกมาจาก จากแยกนะครับ เป็นคันที่สองเนาะแล้วก็ต่างคนต่างไม่เบรกกันนะครับ ซึ่ง ประเด็นก็คือมันอยู่ที่ว่าใน รถกระบะครับ คนที่เป็นคนขับนะครับ ก็บอกมาตลอดทางว่า ไม่เบรกไม่เบรกกูไม่เบรกนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนว่า เป็นลักษณะของการกระทำที่ขับรถโดยประมาทแบบมีหลักฐานชัดเจนนะครับ ซึ่ง ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องขอเล่าว่าประกันนะครับ มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายเงินในการซ่อมรถให้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการของประกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องพึงระวังไว้เสมอว่าเหมือนทำผิดกฎนะครับ ในการที่เราจะขับรถเราก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ มันจะมีขั้นของการประมาทนะครับ ว่าเป็น ประมาทระดับไหนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนที่ขับรถทางตรงมาเนี่ย เป็นการประมาทโดยแบบตั้งใจแบบมากๆ ก็คือเหมือนว่าเห็นแล้วว่ารถเขากำลังออกมา แต่ตัวเองเขาไม่ได้เบรกนะครับ แต่ว่าผลของของคดีในเรื่องนี้นะครับ ก็คือเป็นการตัดสินออกมาจากที่ติดตามข่าวนะครับ ก็คือว่าเป็นการประมาทร่วมนะครับ ทั้งรถที่ออกมาจากตรงเกาะกลางที่จะเลี้ยวเข้าซอยเข้าไปนะครับ แล้วก็รถที่มาทางตรงนะครับ ทางตรงก็คือไม่เบรก ทางที่ออกมาก็คือว่าไม่ยอมดูรถนะครับ ไม่ยอมให้ทางกับรถทางตรงนะครับ ผลคดีเนี่ยคือประมาทร่วม แต่ว่าประกันนะครับมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายได้นะครับ เราก็ต้องติดตามผลก็ดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง อยากจะบอกว่าจริงๆเคสเนี่ยประกันน่ะ ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับเพราะว่ามีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวเป็นเป็นคลิปที่อยู่ในรถเนาะว่าผู้ชายครับคนที่ขับเนี่ยประมาทโดยชัดเจนว่าแบบ ขับมาทางตรงแล้วไม่ยอมเบรกคือมีโอกาสเบรกได้แต่ว่าไม่ยอมเบรกอะไรเงี้ยนะครับก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าสำหรับท่านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับควรขับรถด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันไม่มีความคุ้มเลยครับสำหรับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะกับรถคู่กรณีหรือว่าจะกับรถของตัวเราเองนะครับทั้งเสียเวลาแล้วก็คนข้างๆเราก็อาจจะบาดเจ็บไปด้วยนะครับรวมกระทั่งตัวเราเองนะครับขับรถก็ให้มีน้ำใจกันสักนิดนึงนะครับถ้าเบรกได้ก็ให้ทางกันไปก่อนก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าความใจร้อนในการขับรถเนี่ยมันทำให้เกิด ความเสียหายแล้วก็เกิดเหตุโศกนาฏกรรมมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับบางเช่นบางทีเหมือน มีคนมาขับตัดหน้าเราถ้าสมมติเราเออโอเคยอมไปก่อน เราก็ไม่ต้อง เกิดอารมณ์ร้อนแล้วก็จบไปสำหรับเรื่องในณขณะนั้นนะครับแต่ถ้าบางคนไม่ยอมเนี่ย ทำให้เกิดความเสียหายที่มันใหญ่ขึ้นไปบางทีก็ขับไปปาดกันไปปาดกันมาทำให้เหมือนกับว่า จากเรื่องเล็กๆอะครับมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เหมือนกับ จริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องราวอะไรใหญ่โตมากมายก็แค่เหมือนปล่อยผ่านไปแล้วก็ทำใจหายใจลึกๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็หายแล้วนะครับบางทีความโกรธเรามันเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะครับก็เอามาฝากกันแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับหลายๆคนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับว่ามีน้ำใจกันสักนิดนึงนะครับเหมือนเรื่องนี้มันจะไม่เกิดเลยถ้าคันนี้เบรกหรือว่าอีกคันนึงอ่ะยอมให้ทางกับทางตรงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ฝากไว้สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube NP Sabisu อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ